โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่ห้างเมกะบางนาแล้วนะครับ วันนี้นะผมจะพามาทัวร์หน้าร้าน Mercular นั่นเองนะครับ ร้าน Mercular เป็นร้านขาย gadget นะครับที่มีของเนี่ยให้ลองแบบเยอะมากๆนะซึ่งเขาเปิดหน้าร้านเนี่ยเป็นสาขาแรกเลยคือที่ห้างเมกะบางนานั่นเองนะครับโซนของร้านเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณB2S ชั้น 2 นะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้นะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ถามยามบอกว่าให้เข้าไปในห้างแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปนะครับ อ่ะ โอเค คิดว่าเจอแล้วทีแรกนึกว่าจะหาเจอยากนะครับ ร้านอยู่บริเวณด้านหน้าผมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในร้านไปให้ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมเลย แล้วก็ไปดูว่าภายในร้านเนี่ยเขามี gadget เจ๋งๆเนี่ยอะไรให้ลองบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงบริเวณหน้าร้าน Mercular แล้วนะครับ gadget ที่โชว์เนี่ยแบบ เยอะมากๆนะครับ อ่ะเฮ้ยเขามีมุมนี้ด้วยอ่ะ มีให้ลองนู่นนี่นั่นนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถที่จะมาทดสอบคุณภาพเสียงกันได้เลย ทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ห่วงนะ เข้ามาเนี่ยเราจะหยิบจับทดสอบอะไรตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยได้แบบอิสระเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ทดสอบฟังเพลงดูครับ เขาบอกว่านี่ หยิบสินค้าและเปิดเพลงใน iPad สักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง ยังไง โว้เสียงโคตรดีเสียงดีมาก แทบเคลิ้มแทบเคลิ้มแล้วเดี๋ยวไปดูจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับนี่โซนนี้ก็มีลูกค้าให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับเป็นโซนหูฟังนะครับอุ้ยอย่างเยอะหลายยี่ห้อเลยครับครอบคลุมแบบว่าทุกเรทราคาเลยนะครับก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผมเห็นอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนะไปจนถึงหลักหมื่น มีหมดเลยแล้วก็หูฟังทุกอันเนี่ยเราสามารถแกะออกจากกล่องนะแล้วก็เอามา ฟังเพลงได้นะครับ อันนี้เป็นโซนลำโพงไร้สายนะครับเสียงดีมากๆอ่ะอันนี้เป็นลำโพงไร้สายที่เป็นแบบพกพานะครับเสียงดีคุ้มค่านะฮะ Marshall มี Boss นะครับแล้วก็ Audio Pro อุ้ยของดีๆเพียบเลยฮะ Ultimate Ear มี JBL นะครับโอ้โหโคตรเยอะมี Aiwa นะครับ Tronsmart นะครับมีเหมือนกันส่วนใหญ่เป็นแบบว่าแบรนด์แบบคุณภาพทั้งนั้นเลยนะฮะอยากให้มาลองกันนะครับแล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็เนี่ยเป็นอาณาจักรเลย headphone ตัวท็อปนะครับ 27,000 มาดูกันได้ว่าราคา 27,000 เนี่ยเสียงมันดีแค่ไหนนะครับ 16,000 ก็มีนะครับ 30,000 40,000 โอ้โห 120,000 ครับ 120,000 มาทดสอบฟังคุณภาพเสียงสุดยอดได้นะครับ อันนี้เป็นพวก soundbar นะต่อกับทีวีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีให้ test กันแบบหลายรุ่นเลยนะครับหูฟังเล่นเกมหูฟังพกพาไซส์ใหญ่โอ้โห คีย์บอร์ด ในฝันนะครับประดับโต๊ะคอมสวยๆนะฮะมีทุกไซส์เลยนะ อ่ะแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับมีพวกเมาส์ด้วยนะมีให้เลือกซื้อกันหลายรุ่นเลยนะครับแล้วก็มีบูธให้ทดสอบใช้หรือว่าทดลองเมาส์ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พนักงานใจดีไม่มีแบบว่าถ้าไม่ซื้อจะมานั่งยืนกดดันอะไรไม่มีนะเขาก็ยืนแบบให้ความร่วมมือแล้วก็ให้คำปรึกษาครับในการที่จะเช็คสินค้านู่นนี่นั่นเห็นไหมโอ้โหสุดยอดเลยฮะ โอเคครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการพาทัวร์เที่ยวชมหน้าร้าน Mercular นั่นเองนะครับตัวร้านตั้งอยู่ที่ห้างเมกะบางนาชั้น 2 นะโซนใกล้ๆกับร้าน B2S ครับสัญลักษณ์ร้าน ME กลมๆสวยๆแบบนี้ครับใครอยากมา test ทดสอบครับความสุดยอดของ gadget ครับเขามีให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆมากันได้เลยครับที่หน้าร้าน Mercular ครับที่ห้างเมกะบางนานั่นเองโอเคแล้วคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ